ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านโปรดฟังรายการพุทธภาษิตสกิดใจ ในหัวข้อเรื่องว่า หลงสุขได้ทุกข์ โดยในพระพุทธภาษิตที่ว่า ตัณหาทุกขสะสัมภวัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ตัณหาเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ดังนี้ ความสุขกับความทุกข์เป็นของคู่กัน แต่มาไม่พร้อมกัน บางอย่างอยากได้ความสุข จะต้องลงทุนด้วยความทุกข์ ความยากลำบาก ด้วยความอดทนพยายามในการศึกษาเล่าเรียน หรือประกอบอาชีพการงาน เมื่อถึงขั้นสำเร็จแล้วก็จะได้รับความสุข แต่ถ้าความสุขมาก่อน ภายหลังจะได้ความทุกข์ร้อน ดังนี้ ตัณหาคือความอยาก ในขณะที่เสวยความอยากจะมีความสุข เช่นความสุขอันเกิดจากสุรา นารี การพนัน เที่ยวเฮฮาไปกับเพื่อนฝูง เป็นต้น เมื่อความสุขในอบายมุขนั้นหมดไปแล้ว ความทุกข์ ความเดือดร้อนก็จะตามมาอย่างถาวร ทุกข์ทั้งตนเอง ทุกข์ทั้งครอบครัว ทั้งภพนี้และทั้งภพหน้า จะเคยได้ยินคนโบราณพูดอยู่เสมอว่า ถ้าหลงสุขจะได้ทุกข์ ถ้าหลงทุกข์จะได้สุข ฟังดูแล้วทำให้เกิดความสับสน แท้ที่จริงไม่สับสน แต่มีเหตุผล ที่ว่าหลงสุขได้ทุกข์ หมายความว่า ตัณหาเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ การสนองตัณหาทำให้เกิดสุข เท่ากับตัณหามีความสุขเป็นตัวล่อให้หลงติด อบายมุขมีสุรานารีเป็นต้น ถ้าใครไปเสพก็จะมีความสุข ความสุขนั้นเกิดจากการสนองตัณหา เมื่อสุขตัวนั้นเกิดขึ้นชั่วคราวก็หายไป จากนั้นก็จะเกิดความทุกข์ เช่นทำให้เงินทองพินาศไป ทำให้เกิดการแตกร้าวเพราะความหึงหวง ครอบครัวจะเกิดบ้านแตกสลายขาด ลูกจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ หรือถ้าไปติดโรคเอดส์ติดยาบ้าเขาอีก ก็จะเป็นทุกข์มากถึงตาย ถ้าเป็นนักเรียนก็ต้องเสียหายเสียอนาคต จึงเห็นได้ว่าตัณหานั้นให้สุขชั่วคราว แต่จะได้รับทุกข์ตลอดชาตินี้ และต่อถึงชาติหน้า ที่ว่าหลงทุกข์ได้สุข ก็หมายถึงการสร้างความดี จะต้องมีความอดทน ฝ่าฟันทุกข์ เมื่อสำเร็จแล้วจึงจะได้รับความสุข ดังนี้ เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลมาพัฒนากันเสียใหม่ ถอนตัวออกจากอบายมุข จะไปหลงเทิดทูนยกย่องให้เป็นค่านิยมของคนยุคใหม่ พระสอนว่าอบายมุขคือความเสื่อม ไม่ควรจะไปยกย่องความเสื่อม ขอให้นึกว่า ตัณหาพาสุข แต่จะนำทุกข์ให้ในภายหลัง ถ้าหลงตัณหาจะพาจิตให้ผิดทาง หรืออีกบทหนึ่งว่า หลงอามิตติสุข จะติดคุกภายใน ถ้ายังมีติดตัว ก็จะชั่วตลอดไป ดังนี้ขอเจริญพร